บางชื่อไม่เคยถูกลืม แต่กลับถูกซ่อน ซ่อนอยู่ในสายฝน ในรอยยิ้มของแมว อาโอะ ในดอกไม้หน้าศาลเจ้าที่เหี่ยวเฉา และในร่มที่ไม่มีเจ้าของ ฮารุตัดสินใจค้นหาความจริงเกี่ยวกับอาคิโตะ ชื่อที่สลักไว้ใต้ด้ามร่ม ในห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยฝุ่น ฮารุเจอสมุดภาพเก่าหน้าสุดท้ายมีภาพหญิงสาวถือร่มสีแดง ข้างเธอคือชายหนุ่มหน้าตาอ่อนโยน สวมชุดนักเรียนเก่า ใต้ภาพเขียนไว้ว่า ซาโยะ และอากิโตะ ฤดูฝนสุดท้าย และที่มุมของภาพมีรอยขีดฆ่าชื่ออากิโตะอย่างแรง ฮารุก้มมองเห็นอาโอะกำลังข่วนผนังเบาๆ ใต้เศษฝุ่น เขาเห็นตัวอักษร สถานีโยมิ ชื่อที่ไม่อยู่ในแผนที่ ฮารุเริ่มเชื่อว่า อาโอะไม่ใช่แค่แมว แต่นั่นคือวิญญาณนำทาง ผู้รู้จักเส้นทางของผู้ที่หลง ของคนที่ชื่อกำลังจะถูกลืม คืนนั้น ฝนตกหนักอีกครั้ง อาโอะกระโจนไปทางป่า ฮารุวิ่งตามมัน ข้ามลำธาร จนไปถึงสถานีร้างในป่าลึก แต่มีป้ายจางๆเขียนไว้ว่า โยมิเอคิ บรรยากาศหนาว เย็นเกินฤดู รถไฟที่ไม่มีผู้โดยสารกำลังจะมาถึง
ขบวนนี้สำหรับผู้ที่ยังมีบางสิ่งต้องส่งมอบ ก่อนจะลืมเลือน
ฮารุมองไปที่ร่มสีแดง และเขารู้ว่า ผู้หญิงที่เขาเห็น คือซาโยะ แต่ชายที่เธอรอ ไม่เคยกลับมา เพราะเขาไม่เคยได้จากไปจริงๆ อากิโตะ คือชายที่ถูกรถไฟชนเสียชีวิต ก่อนจะไปพบซาโยะ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครบอกเธอ เธอจึงรอ รอทั้งชีวิต ด้วยร่มคันนั้น และหัวใจที่ไม่เคยรู้ว่า เขาได้จากไปแล้ว เมื่อเข้าใจความจริง ฮารุวางร่มสีแดงไว้บนเก้าอี้ยาวสถานี แมวจ้องไปยังขบวนรถที่มา แล้วหมุนหายไปในเงามืด บางชื่อไม่เคยถูกลืม เพียงแต่หายไปในสายฝน เมื่อรู้ความจริง การรอก็จบ และการจากก็เป็นจริงเสียที